อาดนามาป่วย ป่วยอยู่ดีๆหนาวสั่นยกๆขึ้นมา เงินก็ไม่มีซักบาทอยู่ในป่าโน่นริมฝั่งแม่น้ำของทางหนองคาย เออ เราน่าจะเกิดมาลาเรียขึ้นสมองทั้งมั้งปวดหัวก็ปวดแล้วสั่นทั้งตัว สั่นเทิมหนาวพอห่มห่มเท่าไหร่ก็จะไม่พอหนาว เงินก็ไม่มีสักบาท พ่อแม่พี่น้องก็อยู่ไกลช่างอภัพช่างหนอน้อยจะเป็นกรรมฐานน้อยใจหรือเปล่าเนี่ยย่านตายเพิ่น พอเราในขณะที่เราเราไข้เราก็ไม่นอนลุกขึ้นมานั่งสมาธิ นั่งไปก็ไข้ก็น้อยใจนะเออ ยาก็ไม่มีสักเม็ดเงินก็ไม่มีสักบาทพี่น้องก็ไม่รู้อยู่ไหน จะไปอย่างไรไข้มาลาเรียขึ้นสมองน่าจะตายซะมั้งมันหนาวมันสั่น สักพักหนึ่งได้ยินเสียงอยู่ข้างบนหัวเราะคิกคิกคิกเสียงผู้หญิงนะ เสียงผู้หญิงหัวเราะ เหมือนเธอจะสดใสมากเสียงก็แจ่มใสมาก เธอพูดว่า ร่างกายป่วยไข้ จิตใจจะเปลี่ยนแปลงจะหวั่นไหว จะไกลห่างจากอริยธรรม ถ้าร่างกายป่วยไข้จิตใจยังหวั่นไหวโยกคลองอยู่ยังไกลหาอริยธรรมไม่มาก จงรักษาดุลยภาพทางจิตให้ดี อย่าให้มันหวั่นไหวอย่าให้มันป่วยไข้ไปกับกาย เฮ้ คำพูดนี้เรามีสติจริงของเธอนะ จริง นึกอายถ้าเขาเป็นตนเป็นตัวเขาก็จะหัวเราะเฮ้ยกรรมฐาน กับแก่เอ้ยเขาจะว่าแล้วนี่คือ นึกอายแล้วก็ตั้งสตินั่งตัวที่ต่อได้ยินเสียงเจ ดังอยู่ข้างบนเป็นเสียงผู้หญิงสดใสมากคิดว่าถ้าเธอมีมีตัวมีตนให้เราเห็นน่าจะน่าคงจะสวยมากเพราะเสียงของเธอ มันไพเราะสดใสมาก พูดไปพูดมาสักพักหนึ่ง เรารู้สึกว่าหัวเราขาดกันปรูไปพุ่นฟงไปพุ่น นั่นเสียงลมลมกระชากบกไปสิหัวฟงไปพุ่น ตายบ้านเนี่ยวะตายเนี่ยหัวขาดไปโดนแล้ว เอามือมีสติเอามือค่อยๆมาคำดูหัวยังคือเก่า มันเป็นหัวขาดนะไข่ก็เหี้ยไปหาหายเบิด ไม่ไม่มีเลยทั้งหนาวทั้งไข้ ทั้งปวดเหมือนหน้ามันเป็นหลังมือจะว่าอะไร ไอ้ที่พูดนั้นคือนามกาย เราเคยเรียนธรรมะประเภทนี้มาแล้ว มันจำอยู่ในสัญญาของเราอยู่ ไอ้ที่มันพูดออกมาน่ะนั่นคือคือสัญญา ถ้าเราไม่เข้าใจเราวิชาการไว้ก่อน เราจะต้องไปพูดบอกชาวบ้านว่าเทวดามาว่าอย่างนั้นเทวดามาว่าอย่างนี้เจ้าโอ้ยอาจารย์สมภพเป็นพระอริยเจ้าเลยผมบอกจากอริยะเลยอริยะแล้วกำลังไหลเข้ามาแล้วบังมูวัดไปเนี่ย พระพุทธเจ้าปรับอบัติ โง่ อวดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีในตน ที่แท้จริงต้องปาราชิก บ่เป็นพระแล้ว ถ้ามีจริงอวดทั่วๆไป ต้องอีกปาจิตตี อวดเพื่อลาภสักการะเพื่อความอยากเด่นอยากดังเพื่อความปรารถนาลามกมีอีก นั่นนี้ไม่พ้น ถ้าศึกษาชัดเจนและลงมือปฏิบัติให้มันสมบูรณ์แบบทั้งทางเทคนิคและวิชาการทางปริยัติปฏิบัติก็จะเกิดปฏิเวทมาอย่างบริสุทธิ์ เพราะนั้นอาตมาจะมีความรู้สึกว่า จะบอกจะสอนก็อยากจะให้เข้าใจชัดเจนถึงคำสอนที่ท่านที่ท่านสอนมาแล้วแท้จริง ไม่ใช่ประสบการณ์ของเรา เอาหลักการของท่านมารักษาไว้มันมั่นคงไม่ฉะนั้นมันจะเลอะเลือนฟันเฟือนเลือนลางจางคาย เขาตัวจะไรก็เสื่อ